สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมาสวนแต่เช้าจ้ะ เอาแนวมาปลูกหลายอย่าง พาชมบรรยากาศสวนอยู่ทุ่งนายามเช้าจ้ะพี่น้อง เอาผัก เอาบักพริก บักเขือเทศ หอม ลงมาปลูกไว้ถ้ากินอยู่นานำจ้ะ เถียงน้อยก็เริ่มลงมือเฮ็ดแล้วพี่น้องนี่ คนช่างข่อย ไปเทิงช่าง ไปเทิงคนสวน พ่อใหญ่ไส จ้างช่างมาซอยผู้หนึ่งจ้ะ เฮ็ดสองคน เสาร์อาทิตย์ก็ได้ลูกมาซอยนำแฮงผู้หนึ่ง เสาหกต้นนี่พี่น้อง พอได้นั่งเซาฮ่ม หลบฝน บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า บ่หนวกหูเสียงรถ เฮ็ดเถียงแล้วย้านได้ลอยออกมานอนอยู่ท่งอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มานอนฟังเสียงกบเสียงเขียด เริ่มลงมือเฮ็ดวันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์วันที่เท่าใดหนอ มื้อนี้วันที่ 23 วันอังคาร เฮ็ดสองมื้อพี่น้อง ต่อขึ้นไปหั้นเฮ็ดเป็นห้องนอนนี่ก็พออยู่แล้ว <laughs> โอ้ มื้ออื่นคือสิได้มุงมื้อฮื้อ คิดว่า เสาไม้แก่นหลอน เฮ็ดอยู่หม่องต่ำๆ นี่พี่น้อง
ยามฝนน้ำก็สิเต็มทีแล้ว ยามฝน
ยามฝนน้ำเพียงใดก็ว่า
ทุนแล้ว
ว่ามันสิเคิ่งเสาพุ้นบ่
ซ้ำล้นกระแทกพุ้นแหล้ว
<laughs> เป็นหยังคือมาเฮ็ดอันไว้จั่งซี้พ่อใหญ่ไส
มันค่อยบ่คือหมู่
มันค่อยบ่คือหมู่ โอ้ย เฒ่าอันนี้ <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่คือหมู่
ของเขาถม ถมแล้วค่อยนั่น ของเจ้าของขุดลงแล้วก็เฮ็ด
เออ
ผู้อื่นเขาถมเฮ็ด เจ้าของขุดเฮ็ด
<laughs> ให้รถน้องโฟดมาดันให้ เพราะมันเป็นทางน้ำมันนี่พี่น้อง พอได้นั่งเบิ่งปูเบิ่งปลาเพิ่นว่านี่ น้ำท่อทางร่องบักพร้าวมันสิลงมานี่แล้วก็ลงไปสระ ปลา
ก็สิหาบัวมาปลูก
มาถ่ายให้เบิ่งซุอย่างแล้วพี่น้องในการเริ่มต้นเฮ็ด
หน้าฝนก็เอาบัวมาปลูก บัวหมู่ดอกงามๆ
ฮอดยามแล้งมันก็แห้งแนวนี้ตัวเนาะ งบประมาณเดี๋ยวถ้าแล้วจั่งสิเว้าให้พี่น้องเราฟังจ้ะเฮ็ดแล้วเบิดซะก่อน
บ่ได้มันปาดคู่กันเลย
นี่แดนคันแท้แดน ตัวนี้เป็นนาเพิ่น ถมสูงขึ้นประมาณ50เซนแล้วพี่น้องนี่ ปลูกของไว้ ก็บ่ทันเต็มที่ดอกจ้ะ ค่อยๆเฮ็ดไป จ้างช่างมาซอยผู้หนึ่งพี่น้องเป็นรายวัน จ้างเพิ่นมาซอยมื้อละ300เฮ็ดเล่นไปซ่าเจ้าของ มาหดสวนนำ
เสาทางนี้ ตีนมันเข้าเว้ย
จักเม็ดนี่พ่อใหญ่ไส
2 เมตร 50 คูณ 5 เมตร
2 เมตร 50คูณ5เมตร บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า คันแท้แดนเพิ่นสีดหญ้าไว้ เจ้าของนานี่ หดสวนก็สวยผลจังหดได้ ได้บักนาดมาพี่น้อง บักนาดพันธุ์ปัตตะเวียได้นำเอื้อยจอยเพิ่นแบ่งให้ ก็เลยเอาลงมาปลูก อู้หลังใหญ่เติบอยู่ได้นี่เนาะ แนมเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเถียงน้อยอยู่ก็ใหญ่เติบอยู่
ต้องแก้เลย
อนาคตสองเฒ่ามาอยู่พี้ล่ะ <laughs> ลูกแฮ่งอยากมาอยู่เพราะลูกก็ได้จักไผสิเฝ้าร้านค้าแล้วพี่น้องเอ้ย มุงสังกะสีเอา ไผ่หญ้าก็ขี้คร้านเปลี่ยนพี่น้องแพงไผ่หญ้าก็ได้ มันโล่งอยู่ดอก บ่ได้แอ้มนะจ๊ะปู ใส่แป้นปูแล้วก็ปล่อยโล่งๆไว้พอได้นั่งหลบฝน ปลูกบักนัดสิปลูกทางใดน้อ พ่อใหญ่ไส้ปลูกทางใดล่ะบักนัด
พุ้นแล้วข้างตะไคร้พุ้นติ
ข้างตะไคร้ ปลูกไสก็ได้ดอก เพราะว่ามันมีน้ำ
ทางนั้นมันค่อยหดน้ำประจำ ทางนี้มันหดห่างแฮง
น้ำหดให้ประจำ สวนทางนั้นก็มีเด้พี่น้อง สวนพ่อใหญ่อวม เดี๋ยวมีโอกาสสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเพิ่นถมนา บ่ได้ถมดอก นาเพิ่นโนนๆ เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือกัน ปลูกบักเงาะ ปลูกทุเรียน เจาะน้ำก็หลายรอบแล้วของพ่อใหญ่อวม ลงทุนหลายในการเฮ็ดเกษตร นี่ น้ำก็บ่ฮู้ว่าสิม่มแล้งหรือบ่ น้ำเฮายังไหลแฮงบ่พ่อใหญ่ไส้ ขึ้นดีบ่
บ่ปานใดดอก ช้าแล้วนะ
กำลังกุมภาพี่น้อง ปลายๆ กุมภา ก็เริ่มไหลช้าแล้ว น้ำบาดาลเจาะ 36 เมตรพี่น้อง ท่อ 5 นิ้ว ปีนี้แต่ว่าข่าวฝนสิมาไวอยู่ ก็ลุ้นๆ กันไปจ้ะ หดสวนก็มื้อเว้นมื้อ หรือบ่ก็สองสามมื้อมาหดเทื่อหนึ่งพี่น้อง หมากก็เริ่มเขียวขึ้นแล้ว ตะไคร้ปลูกไว้ บ่ได้หดน้ำจ้ะ ม่วนนี่ก็ยังงามขึ้นอยู่ พ่อใหญ่ไส้ลาวปักไว้กันดินทรุด ป่าบักพร้าวก็ตัดหญ้าให้เรียบร้อย เบิ่งดีกว่าเก่าอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิไปปลูกผักปลูกดอกไม้ เอามาไว้ เอามาหลายอย่างอยู่พี่น้อง อยู่ท้ายรถซุกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวปลูกแล้วจั่งสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวจั่งสิมาอัปเดตเถียงน้อยให้เบิ่งนำ ว่าแล้วแล้วสิเป็นตาอยู่เป็นตาเซาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า